สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ ท่านทราบไหมครับว่า การที่คนเราตกอยู่ในภาวะหายใจถี่หายใจสั้นหรือหายใจไม่เต็มปอด โดยเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันหรืออย่างกระทันหัน ไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น อาจเป็นสัญญาณเตือนบอกให้ทราบว่า คนผู้นั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับถึงชีวิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดร่วมกับอาการต่อไปนี้คือ มีอาการแน่นที่กลางอก มีอาการปวดไหล่หรือบริเวณต้นแขน เป็นด้านเดียวหรือเป็นทั้งสองข้าง หรือมีอาการปวดที่บริเวณคอ กระดูกกราม หรือบริเวณกลางหลัง ร่วมกับความรู้สึกไม่สบายหรือกำลังไม่สบาย อาการต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นสัญญาณเตือนบอกให้ทราบว่า หัวใจของคนผู้นั้นกำลังขาดเลือดอย่างเฉียบพลันนั่นเอง อย่างไรก็ตาม การที่คนเราเกิดมีอาการหายใจลำบาก มันอาจเป็นสัญญาณบอกให้ทราบว่ากำลังมีการอักเสบของปอด เป็นโรคหืด เป็นโรคอ้วน อ้วนมากๆก็เป็นได้นะครับ ตลอดรวมไปถึง คนผู้นั้นตกอยู่ภายใต้ภาวะตกใจอย่างสุดขีด นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว อาการหายใจลำบากเรื้อรัง พบได้ในคนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพอง รวมไปถึงโรคมะเร็งของปอด จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง หากท่านผู้ใดเกิดมีอาการดังกล่าว ท่านอย่าได้วินิจฉัยโรคเองนะครับ จงไปปรึกษาแพทย์เพื่อให้แพทย์ได้วินิจฉัยโรคให้ถูกต้อง พร้อมกับให้การรักษาได้อย่างเหมาะสมต่อไป โดยสรุป การที่คนเราเกิดมีอาการหายใจสั้น หายใจถี่หรือหายใจไม่เต็มปอดอย่างกระทันหัน มันอาจเป็นสัญญาณเตือนบอกให้เราได้รับทราบว่า คนผู้นั้นเกิดภาวะหัวใจกำลังขาดเลือดอย่างเฉียบพลัน ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ